วัยรุ่นดูทางนี้แคมรี่โคตรหรูรถล้านกว่าบาทเราขายแค่หลักแสนนะครับ ฟังให้จบใช้เงิน100เดียวซื้อรถคันนี้ได้เลย ผ่อนค่างวดเริ่มต้น 3,000 เหมือนมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ ตลอดสัญญาคันนี้ผ่อน 5,000 ปลายๆนะครับสำหรับลูกค้าที่มีประวัติดู สวัสดีครับกล้วยโฮมคาร์รถดีมีรับประกันมาอีกแล้วนะครับกับการซื้อรถใช้เงิน100เดียวนะครับ100เดียว100เดียวโอ้โหมันสวยมันหรูสุดๆนี่ ดูแม็กนะครับยางคอนติเนนตัลแม็กโคตรหรูโอ้โห บอดี้สวยบางเดิมทั้งคัน สีขาวมุก ไม่มีที่ติไม่มีตำหนิแม้แต่นิดเดียวดูนะครับรถของเราเม็ดอาร์คตะเข็บข้างเดิมทุกจุดเดิมสนิทเลยโอ้โหต้องดูให้ครบต้องดูให้ชัดว่ามันสมบูรณ์ที่สุดจริงๆเป็นรถที่เดิมจริงๆนะครับโอ้โหสวยหรูมากมาดูกันให้ครบเลยคันนี้เป็น 2.4V โอ้โห หน้าเดิมท้ายเดิมสนิทเลยนะครับไม่เคยติดแก๊สแน่นอนนี่หลุมยางอะไหล่ยาแนวต้องเดิมสุดๆดูกันให้ชัดไปเลยนะครับว่ามันสวยแค่ไหนโอ้โห นี่ ดูให้ครบดูให้ครบ ตะเข็บข้างเดิมทุกจุดเดิมทุกชิ้นแผ่นเพจอยู่ครบกันไปเลยนะครับ มาดูความสวยความหรูกันไปให้ครบเลยนะครับโอ้โหพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันรุ่น TOPสุดนะครับ cruise control นะครับเลขไมล์ 221,000 กิโลแท้ๆนะครับกระจกพับข้างไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแน่นอนนะครับความหรูความสวยจัดจริงๆมีจอให้เรียบร้อยโอ้โหลายไม้นะครับนี่มันสวยจริงๆวัยรุ่นโอ้โหข้างในทำไมมันหรูหราขนาดนี้ออปชั่นล้นๆกันเลยนะครับโอ้โหม่านหลังไฟฟ้ามีม่านข้างเบาะปรับไฟฟ้าทั้งคนขับทั้งคนนั่งกันไปเลยโอ้โหมันสวยจริงๆดูกันต่อเลยว่าห้องเครื่องนะครับแล้วก็โครงสร้างเป็นยังไงบ้างโอ้โห ตาไก่อยู่ครบคานเดิมๆมันสวยสุดๆจริงๆซุ้มโช้คเดิมแต้มสีอยู่ครบเลยนะครับดูว่าเครื่องมันแห้งมันสดจริงๆนะครับไม่เคยติดแก๊สไม่เคยดมแก๊สนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างเลยนะครับสมบูรณ์มากๆนี่ฉนวนกันความร้อนอยู่ครบสติกเกอร์มอกอยู่ครบแน่นอนนะครับฝากระโปรงแท้โตโยต้ามีปั๊มแน่นอนนะครับใครที่กำลังมองหารถสภาพสวยหรูใช้เงิน100เดียวออกรถนะครับคันนี้บอกได้เลยว่ามันสุดจริงๆนะครับ ออกง่ายๆซื้อได้ทุกอาชีพนะครับสนใจรีบโทร